สวัสดีเด้อค่ะพี่น้อง วันนี้มาเฮ็ดกับข้าวกับป้าแม่บ้านบ้านนอกอีกเด้อ วันนี้ป้าสิมาแกงเห็ดเนี่ยพี่น้อง เห็ดชิเมจิกับเห็ดนางฟ้าสองอย่าง เครื่องของไม่ครบหรอก แต่อยากกิน แต่คิดว่ามันคงแซ่บอยู่อะพี่น้อง ถ้าเราใส่ของหลายๆ เครื่องหลายๆ มันคงนัวเองเนาะ นี่เห็ดเมจิเด้อพี่น้องเด้อเนี่ย มันอ่อนสดๆ เลย โลละ 100 บาท เห็ดหลายมื้อเนี่ย กินแต่เห็ดนั่นแหละ หน้าฝนเนาะ ฝนมันตกพึมพำกะเห็ดก็ออกแล้ว แต่เห็ดอันนี้เขาเพาะเห็ดเมจิผสมกับ หนึ่งเห็ดเมจิแพ็คหนึ่ง เห็ดนางฟ้า <coughs> แล้วก็ได้บวบ พี่น้อง บวบ อันบวบอ่อนๆ เลย แต่สิให้ดีก็บวบเหลี่ยมเนาะ บวบเหลี่ยมป้าก็หาบ่ได้เนาะ มันก็มีส่วนผสมของเขาก็บวบ แล้วก็ใบแมลงลักเนี่ย ใบอีตู่เนี่ย มันเหี่ยวหน่อยหนึ่ง ใส่เด็ดโดน แต่มันก็แซ่บอยู่ พริกลูกโดด ลูกโดดป้าสิเอา 100 แล้วนี่พริกตำ เผ็ดหน่อย เผ็ดหน่อยก็ใส่เยอะหน่อย อันนี้ตะไคร้พี่น้อง หั่น กระเทียมห้าหกกีบ กินสไตล์บ้านนอกของไม่ครบแต่อร่อย แล้วก็หอมหัวแดง หอมหัวแดงพี่น้อง ขาดไม่ได้คือน้ำปลาร้า แล้วก็รสนัว เรามาตำกันดีกว่าพี่น้อง เรามาปรุงเครื่องกันดีกว่า เราไม่รอช้านะ ความหิวไม่เข้าใครออกใครพี่น้องเอ้ย เรามาตำกันละ ความหิวไม่เข้าใครออกใคร เดี๋ยว ของไม่ครบแต่อร่อยพี่น้อง เราของที่ตำยากลงก่อน ตะไคร้เนาะ ไคร้ลงไปเลย ตะไคร้ป้าว่าโบราณโบราณ ตำบุ๊บลงไปใส่หม้อเลยดีกว่า เดี๋ยว ตำกระเทียม ตำบ่ต้องแหลกหลายพี่น้อง ตำบ่ต้องแหลก กระเทียมหกเจ็ดหัว หอมแดงหัวใหญ่ก็สามสี่หัว พี่น้อง ไม่ยาก ตำแบบ มื้อนี้บ่มีใบย่านางเด้อพี่น้อง ก็เลยบ่ใส่มัน มันก็คงแซ่บอยู่ อยู่ที่เราปรุงเนาะพี่น้องเนาะ แกงบ้านๆ พริกก็มีทั้งสีแดง ทั้งสีแดงสีเขียว แล้วแต่เผ็ดหลายเผ็ดน้อยใส่ลงไปพี่น้อง เผ็ดหลายก็ใส่เยอะ เผ็ดน้อยก็ใส่น้อย เอาเต็มที่อะ เราไม่เอาแหลกเยอะพี่น้อง เอาแหลกขนาดนี้ละ ไม่เอาแหลกเยอะ ก่อน หั่นบวบ นี่บวบพี่น้อง บวบอันเนี้ยคงหวานดีอะ ล้างแล้ว ป้าล้างแล้ว ปลูกที่หน้าบ้านเยอะอยู่บวบอะ แต่มันเพิ่งขึ้น ยังไม่ได้กินพี่น้อง นี่ซื้อมาเด้อ 20 บาท จริงๆ อะ อยากได้บวบเหลี่ยม บวบเหลี่ยมมันหวานดี หาไม่เจอ บวบนี่ก็โอเคอยู่ เห็ดป้าล้างป้าฉีกแล้ว บวบกันพี่น้อง กินง่ายๆ แบบสไตล์บ้านๆ แต่แซ่บเวอร์พี่น้องเอ้ย ของสดๆ เนี่ยยังไงก็อร่อย ตำลึงบ้านป้าเยอะเลย เดี๋ยววันสองวันจะทำตำลึง ต้มจืดตำลึงบัดช่อให้กิน เนี่ย หอมไปเลย ง่ายๆ สไตล์ที่เราเคยอยู่ไร่อยู่นา พี่น้องเอ้ย ชีวิตป้าเคยอยู่ไร่อยู่นาเนาะ กินอะไรง่ายๆ อย่างเงี้ย หาอะไรได้เก็บมาแกงกิน กินได้หมดทุกอย่าง ผักปลอดสารพิษด้วย เดี๋ยว ได้อยู่สองถ้วย ป้าชอบกินนะเนี่ย มันหวาน แล้วก็เห็ด หั่นไม่ต้องไปหั่นอะไรดิ พอกินได้พี่น้องเอ้ย เราไม่พิถีพิถัน ก็หั่นกิน ออกมากินได้แล้วออกมาโอเคสวย ไม่เคลอะคละ เราไหนๆ เราก็กินอยู่แล้วเนาะพี่น้องเนาะ ได้สองถ้วยอยู่ เห็นอย่างนี้อร่อยนะคะ กินร้อนๆ พี่น้องเอ้ย กินร้อนๆ ได้ถ้วยกว่า เดี๋ยวเรามาแกงกัน แกงกันดีกว่า จัดการแกงไปเลยพี่น้อง เอ้ย ป้าตะไคร้ลงเลยนี่ ไคร้ลงเลย แกงมันร้อนๆ เลยพี่น้อง นะพี่น้องเนาะ ของอร่อยที่น้ำล้างครกนะจ๊ะพี่น้อง โอ้ย น้ำป้าไม่ใส่เยอะ เพราะว่ามันออกมาจากบวบ ถ้าไม่พอมากมายอย่างไรค่อยเติมมา ล้างครกล้างสากลงไป เนี่ย วิเศษตรงน้ำล้างครก เผ็ดได้ใจเลย น้ำปลาร้าสักเท่าที่มันนัวพี่น้อง นัวหลายนัวน้อย เราแกงกินเองอะเนาะ ผงชูรสนี่ก็แล้วแต่ ชอบมาก ชอบน้อย ชอบนัวหลายก็ใส่หลาย ป้าว่าบวบ ใส่บวบลงก่อนเห็ด ได้หลายอยู่พี่น้อง ได้สองถ้วย เดี๋ยวน้ำมันออกมา บวบน้ำเยอะ มีปลาแห้งก็ใส่ปลาแห้งก็ได้ แต่ป้าแกงแบบนั้นแหละ แกงแบบอื้อซ่านั่นแหละ รอมันเดือดสักพักพี่น้อง สักพัก ง่ายๆ สไตล์บ้านๆ กินง่ายๆ สไตล์บ้านๆ แป๊บเดียวแหละ ตอนเราอยู่ไร่อยู่นาพี่น้อง ตอนอยู่ท้องไร่ท้องนา เรากินอย่างนี้แหละ หาอะไรง่ายๆ กิน มีอึ่ง มีเขียด มีอะไร ถ้ามีเราก็ใส่ไป ไม่มีเราก็ไม่ต้องใส่ เอาแกงให้แซ่บ มีปลาร้าก็อร่อยแล้วพี่น้องเอ้ย แซ่บนัวแล้ว อาหารภัตตาคารหรูสู้ไม่ได้เด้อ อาหารบ้านนอกเราพี่น้อง แซ่บแซ่บ ป้ามักหลาย น้ำมันออกมาเยอะแยะเลย เห็นบ่ เราจะชิมได้ก็ต่อเมื่อบวบสุกเห็ดสุกน้ำจะหวานจ้อย ตอนนี้ทุกอย่างยังไม่ลงตัว เราเห็ดลงพี่น้อง เห็ดลง สิหลายไปบ่เนาะ แต่มันยุบได้เนาะพี่น้องเนาะ ป้าชอบกินพวกเห็ดนะ ลวกกินกับส้มตำ ลวกกินกับจิ้มแจ่วก็แซ่บพี่น้อง แซ่บหมดอะ ไม่ต้องเติมน้ำละ ต้องเติมน้ำ เดี๋ยวน้ำมันก็จะหลั่งไหลออกมากันเองพี่น้อง ใส่ไปให้หมดเลย ไม่ได้แคร์ หลายไปบ่ละสู เห็นอย่างเงี้ย เห็นแกงง่ายๆ อย่างเงี้ย บางคนเห็นน้ำลายไหลนะ บอกก่อน นี่ลูกโดนพี่น้อง ลูกโดนใส่โรยไปเลย มันกัดดังปั๊วประปั๊วประ มันก็แซ่บอยู่ แซ่บอยู่ สุกง่ายสมุนไพรพี่น้องเอ้ย ใครจะใส่ข้าวเบื่อ ใครจะใส่ย่านางก็แล้วแต่ ได้หมด ถ้าสดชื่น ถ้าอร่อย ทำอร่อยมันได้หมด ป้าบ่มีย่านางเลย แต่บ้านนี่ดีอย่างหนึ่ง ทุกอย่างมีหมด ไม่มีย่านางที่เนี่ย นี่รอซื้ออยู่ บ่มีขับรถมาขายหน้าร้านเด้อ แต่ละแกงนี้ก็แซ่บอยู่ สักครู่เดี๋ยวได้ชิม มีขะแยงก็ใส่ขะแยงไป แต่ไม่มีก็อีตู่ ผักอีตู่อย่างเดียว ใบมะแรงลักอย่างเดียวก็โอเคพี่น้อง แป๊บเดียวได้กิน ง่ายๆ สไตล์บ้านๆ เวลาหิว กินได้หมดแล้วสดชื่นพี่น้องเอ้ย กินพออยู่ เมนูนี้ขอให้อย่าได้ขาดอะไรอะ ผงนัวและปลาร้า จบ ใบอีตู่ ถ้าขาดปลาร้ากับผงนัวก็บ่แซ่บ <coughs> น้อยหลายก็ต้องใส่ปลาร้าพี่น้อง เห็นไหม น้ำไม่ต้องเติมมาแล้ว พวกเห็ดพวกบวบอะน้ำมันเยอะ น้ำจะออกมาเองกันพี่น้อง อุ้ย เดี๋ยว อาหารปลอดสารพิษ แซ่บ ชิมก่อน ขาดอย่างเหลืออะไร ชิม ขอบอกแซ่บจริง แต่เผ็ดนิดนึงพี่น้องเอ้ย เผ็ดว่ะ ขาดปลาร้า เผ็ดนิดนึงอะ เผ็ดว่ะ หวานจวดเลย หวานเห็ดกับหวานบวบ เห็ดวันนี้ บวบวันนี้ บวบเพิ่งเก็บมาจากคาร้านแล้วนะ แต่เผ็ด เผ็ดหลายโพดพี่น้อง พริกจินดานี่เผ็ดจริงเนาะ ถึงบ่ปลาร้า ปลาร้าต้องมาที่หนึ่งนะพี่น้อง อีกหน่อย ใบอีตู่ ใบอีตู่ก็เยอะๆ นะ เดี๋ยวดูก่อนว่ามันเยอะมันมากมันน้อย ป้าเครื่องแกงอะ ป้าใส่ ป้าแกงอะไรก็แล้วแต่พี่น้อง ถ้าเราใส่ไม่ถึงเครื่องถึงอะไรอะ มันไม่อร่อย ใส่ไปเลย เครื่องเคียงนี่ เอาไปอีก แซ่บพี่น้อง แซ่บเวอร์เลยเมนูนี้พี่น้องเอ้ย ขอบอก ขอบอก ชิมก่อน น้ำปลาสักนิด โอ้โห โอ้ย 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 มันหวานบวบหวานเห็ดพี่น้องเอ้ย หอมใบอีตู่ น้ำปลาสักนิดสักช้อนโต๊ะ ปิดไฟเลย อยากบ่พี่น้อง ฮ้อนๆ เลยเด้อเนี่ย ฮ้อนๆ เลย แซ่บแซ่บ ได้กินบ่ไหวแล้วเด้อพี่น้องเด้อ หิวข้าว ของมักของชอบของข้อยฮ้อนๆ โอ้ย สุดยอดพี่น้องเอ้ย สุดยอด สุดยอด สุดยอดพี่น้อง สุดยอด แกงเห็ดฮ้อนๆ เด้อ เด้อพี่น้อง ป้าไปกินข้าวเด้อ มื้อนี้บ่กินโชว์เด้อ หิวหลาย หิวคัก หิวตาเหลือกตาลาย เดี๋ยวมันสิน่าเกลียด อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องป้าแม่บ้านบ้านนอกเด้อพี่น้อง คลิปนี้ก็มีเท่านี้เด้อ จะเจอกันคลิปหน้าเด้อ เราเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊าย